นี่ มีแต่ปลาเค็งล้วนๆเลยบัดนี้ ปลาคอเนาะ สวัสดีพี่น้องป้องป่าสุสุคนนะครับอ่า คือมาเห็นอยู่ในไร่สวนอ้อยสวนอย่างเอาเนาะบัดนี้ ผมได้ยินว่า อ่า เพิ่นโทรบอกว่า นี่ใด มีคนตึกป่าได้ แถวนี้แหละคือยังหาบ่เห็น ผมก็อยากมาเบิ่งคือกันว่า อัน ทฤษฎีกับการปฏิบัตินี่มันเป็นอะไรนะครับนะ ซึ่งก็ ผมก็อยากเบิ่งลองเบิ่ง นี่ อยู่ไร่อ้อยนะครับ ขับรถมาตั้งไกลแล้วครับผู้ ผู้ผู้ข้างหลังถนนผู้ ถนนกระแสนจะลำบากนะครับ เดี๋ยวจะขับขึ้นไปเบิ่งอีกถึงเทิงครับ อยากเบิ่งทฤษฎี กับการปฏิบัตินะเขาว่า ฝนตกเมื่อเช้าตอนเช้าฝนตกนี่ต้องท่ามันแดดนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ แดดพัดออกบัดนี้ พอดีมี น้องมีคนตึกปลามันสิได้อีหลีบ่ครับเขาว่าถ้าฝนตกแล้วแดดออกนี่ ช่วงแดดออกนี่ ปลากะสิ ตึกปลากะสิได้ขนาดนั้นใส่ยกยอนะครับนะหรือสะดุ้งบ้านเฮาล่ะไป เดี๋ยวผมสิ พาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งนะครับว่าเพิ่นได้อยู่บ่ โอ้ ศาลานี่งามงาม โอ้ นี่ก็ โอ้เห็นรถแล้ว อืมโอ้โห ว้าว เบิ้งเบิ้งเบิ้งพิลึกอีหลี ปากท่ออีกแล้วเนาะ แถวเฮานี่คือแบบ
เออพี่มีจะลงปลาทอง
แม่นไผก็ต้องจองปากท่อไปก่อนแล้วเนาะ
บอกก็บอกตัวนั้นเหมือนไปสดอ้อยเลยบอกเขาไปตึก
แม่นบ่
ไปสดอ้อยของเขานะเขาเอสดอ้อยเสือน้ำ
แต่เก่าสิ
อืม
แต่เก่าน้ำไหลไปแต่พี่เนาะบอกมันก็ลงไป
แม่นอยู่ อืม เขาเฮ็ดสวนอ้อยแต่
อืม
แล้วก็จะมาเบิ่งเพิ่นตึกสะดุ้งนะครับนะทางพุ่น
ผู้ปี
แดดหลายบ่ทางพุ่นคือนั่น
เออเดสอง
โอ้ไหลออกแล้วเจ๊เอ้ยผู้ไหลเข้าไหลเข้าอียาเอาแม่เอาแม่
เอาแม่แม่แม่ ลองเบิ่งดูครับมันสิได้ลุ้นลุ้นลุ้นมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น โอ้ยครับ เราเห็นง่ายง่ายเนาะ นี่คือบาทที่หนึ่ง อืม นะครับมันรุ่นบาทต่อบาทลองเบิ่งนะครับว่า มันแม่นอีหลีบอกว่าเขาว่าวัน หลังจากฝนตกนี่แดดออกปุ๊บนี่ป่ามันสินั่นบ่
ปลามันสิลงตอนแดดเนาะถ้าฝนตกมันลง
นั่นบ่ อันนี้ก็จำได้ที่จำได้งงงอนี่ก็คือพันต้อนนะครับนะ
ฝนออกไปแดดเนาะ
หนุ่มรูปหล่อแห่งบ้านโพน
แดดออกคือที่ราชการ
นี่เสบียงคือเสบียง เอ้ยเพื่อนนะครับมาหา ตึกสะดุ้ง เสบียงข้างข้างแซงแล้วเนาะนี่เนาะ
ค่ะ
กินข้าวข้าวน้ำเดี๋ยวเอามาอยู่บ่
เอามาอยู่ค่ะ
นี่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 เบิ้งครับแต่ละบ้านนะครับ อื
โอ้มาเขาแต่ร้อนไปไปเมื่อเก็บที่เยอะมันไหล
ม ดีตัวมันบ่เข้าเฮือนฮะ พี่น้องค่อยนะ อันอยู่บ้านคำสะอาดนั่น สี่คนเข้าอันห้องครัวสี่หลัง
โยสัน
มันมันขึ้นมาทางใต้อะนะ
สี่ปีละฝนบ่เคยแนวนี้นะ
แม่นบ่
ก็แต่ก็แต่เขินห้วยทรายนั่นค่ะ
แม่น
แล้วกับมันคนมาเห็นปีนี้ล่ะ
แต่เก่าอยู่นี่เขาตึกสุปีสุปีสี่ปีแล้วคนไม่ได้ตึกสะดุ้งสี่ห้าปี
นี่ครับ มันจะเป็นน้ำไหลเอื้อยพอดีเนาะมันก็เลยได้เนาะของเราเนาะทางพุ่นผัดมันสิห่างปากท่อล่ะ ตัวผมก็มีอีกเจ้าหนึงนะครับ มาสะอ่อนมาเบิ้งนะครับมาลุ้น ลุ้นนำกัน นี่เห็นไหมครับนี่ถือว่าบ่ได้ได้นี่เนาะแต่ว่า
ค่ะ
บางอื่นนี่ซูโย โอ้ สุดยอดเจ้าอยู่บ้านใดเอ่ย
อยู่ ข้าพ่อแพ้วนี่แหละ
คำแพรว
จ้า
อันนี้ผัดไทยนนหอม
อยู่แต่หน้าขยะ
ฮะ
ตอนนั้นล่ะเพื่อนฝั่งทางนั้น
ฟัง
ตกอยู่ผ้า
อ๋อ มีแต่ไทยใกล้กันนะครับ สระตรงนี้ก็จะเป็นสระตอนนั้นมาตอนนั้นมาแทงไปเยี่ยน กับตะต้อนนี่แหละ นี่คือทฤษฎีเรื่องนี้คือการปฏิบัตินะครับ หลังฝนตกแดดออกนี่ก็ ตึกป่ามันสิได้เขาว่า นี่โอ้ยป่าข้อบัดนี้
แยกค่ะปลาคอ
แยกออกเนาะ
แม่น
บ่ซั่นก็ตายน้ำกันแล้ว เราเว้าบ่ได้ได้นี่ แต่ขณะนี้นะครับบ่ได้เรา เบิ่งปลาแล้วครับ นี่ นี่น้ำมันก็จะไหลเรื่อยๆไปนี่ครับถ้าเบิ่งหมูปลาทางใต้นะครับนี่หมูปลาทั้งหมดเลยนี่ นี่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  นี่ครับนี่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 บอกครับเป็นทรายอยู่ โอ้ มันเลาะหิม ผู้ครับ โอ้ปลาลงนี่นี่ นั่นนั่นนะครับปลาข้อผู้ครับหัวจีมอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายอยู่นั่นละ เดี๋ยวสิไปถ่ายเด้อครับ โอ้ เป็นแผ่นจนดำผู้ มาเบิ่งมาเบิ่งเครื่องนี้ครับนี่นี่ โอ้ หักอีหลี ผู้ครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับนะบ่มีการตัดต่อผมคลิปนี้ผมจะเอาลงเลย นี่ครับ เบิ่งปลานี่นี่ครับ มันบ่ย่านผมเลย อีกเจ้านึงก็อยู่ฟากพุ่นนะครับ กับบ่บ่ท่อใดมันบ่อยู่ปากท่อเนาะกับมัน สถานที่มันแคบเพิ่นว่า อันนั้นเป็นเมียน้องชาย ลูกไผ่ไทยบ้านนนหอม นี่นี่ปูปลาปลาปลาครับ นี่พี่น้องเอามานี่ โอ้ย เอายกอีกแล้วยกอีกแล้วมามาลุ้น มานี่ นี่นี่ครับ ปลาเค็งเริ่มตัวใหญ่ตัวใหญ่เนาะ
ค่ะ ปลานี้ปลาเข็งก็อยู่นี่
สายมาล่ะ ปลาเข่งยามนี่มันยังบ่ค่อยนะปานใด
ยังบ่ทันได้มัน
อืม อีกเดือนหน้าเนาะ
ออกพรรษาค่ะออกพรรษา
พฤศจิ พฤศจิพู้นแล้ว
เข้าดอเกลียวแล้วก็เริ่มมั่นแล้ว
แม่น
เกลียวเข้าดอออกพรรษา
เข้าหนาวเข้าหนาว อืมปลานี่ ที่จริงนี่ใครจะก้านมาก้านเลยนี่นี่นี่ ผูกป้อในป่านะป่าบุ ลอดตะพังเนี่ยนะ เอายกอีกแล้ว มารุ่นได้รุ่นตลอดเราเรายกกันบ่ครับ โอ้ อืม สุดยอดเลยครับเป็นทำเลที่ สุดยอดมากๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น หน้าล่างเขา คนบริเห็นหน้าเนาะปีนี้เนาะ
แม่ คิดว่าสิแล้งคือปีกายนี่แหละ ปีกายมันบ่ได้น้ำเลย สองสามปี
ปีกายมาตกปลายๆมันก็เลยบ่มีป่าปีนี้
แม่น
ต้นปีมันตกทิ่มไว้อะนะ
แม่น
มันตกทิ่มไว้ปลาไข่ปลาอย่างรถ มันก็เลย
น้ำบ่แห้งน้ำบ่ขาดส่วง ปีนี้ปลาหลาย
ปีนี้ก็รู้สึกว่าอึ้งก็หลายกบก็หลาย ทางพุ่นก็ยกแล้วครับ มานี่นี่นี่ เบิ่งดูนี่ ปากท่อนี่โอ้ปลาเค็งก็เริ่มลายแล้วบัดนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็อันใส่นี่ก็จะเป็นแยงสีเขียวนะครับ เห็ดเป็นวงกลมแล้วก็เย็บ เย็บตั้งสูงๆแบบนี้เลย ผูกปลาเพื่อนบริเวณตัวนี้นี่นะครับคุณผู้ นี่ ขาวๆนะปลา ซึ่งแยกแล้วเป็นเป็นปลาขาวเนาะ
เป็นปลาขาว
อืม มีบอกนี่แหละผมที่ผม ไปเบิ่งมาได้ได้ลายที่สุด แต่ละบาท ไปถ่ายยายทางมีแต่ตัวห้าว นิวซี่นิวซี่นี่
ตัวมันแหน่
แต่บาทละ
อันนี้อันนี้
สิบกว่า นี่ก็ปลาขาวปลา เข่งน้อย มาลุ้นกันบาทต่อบาทเลยครับ คลิปนี้สิบตัด สะอ่อนเพิ่น ผูกปลา อืม ใครแต่มันโฮมเนาะพออยู่ สุดยอดหลีปลา มันอยากลงได้นี่
แม่น
ขับฝนตกอีกเท่านั้นล่ะ เบิ่งเอา ได้ให้ผัวมาส่งเข้าเนี่ยละเจ้า นี่ มีแต่ปลาเค็งล้วนๆเลยป่ะนี่ ถ้าเบิ่งอีก
โอ้ก็จะให้เจ้ามาเห็นมื้อเช้านี้เด้เนาะ บาทละโลสองโลองศา
บาทละโลพู
อือ
ปลาขาวนี่บ่
ปลาขาว
เออเสื้อคอยเสื้อคอยเสื้อ
ปลาขาวล้วน
อืม ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลาขาวนะครับเพิ่นแยกไว้แหละ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกปลาข้อเนาะ
ๆจ้า
อู้อยากได้ดิ แต่ย่ามันเสียเวลาเจ้านะ เอายกอีกแล้ว โอ้ ช่วงบ่ายๆแล้วเนาะ
แม่น
เอากับกับพามาเบิ่งนะครับว่า มันซีเมนต์รีบเขาเว้านะผมกับโบอยากเสื้อ ว่า ฝนตกปุ๊บ ถ้าตอนฝนตกนี่มันสิบ่ค่อยได้ แต่ถ้าฝนตกแล้วแดดแดดออกแดดเริ่มออกนี่มันตึกสะดุ้งนี่มันสิได้ ผมก็เห็นแล้วนะครับก็ทุกท่านก็เห็นนำกันแล้วนะครับ ก็สิเดินทางกลับแล้ว มาไกลแล้วเมียสิให้ ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ เป็นได้ทางพูดคือเงาแท้ โบอยากคือเนาะมันโบอยากใกล้ปากท่อเนาะ เป็นเพลอยู่ โอ้ บ่ได้เลยได้เราเอานี่ โอ้ย สุดยอด